Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
คือด้วยที่ว่ากูเรียนคณะบริหารธุรกิจมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย กูต้องเล่นเกมบริหารสวนสนุกอย่าง Planet Coaster สิวะ แต่กำลังขึ้นปีหนึ่งอะยังไม่ได้เรียนอะไรเลย แต่อยากให้อาจารย์ภูมิใจแบบ เชี่ยลูกศิษย์กูแม่ง บริหารสวนสนุกแล้วรอดว่ะ อย่างนี้ต้อง A บวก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 เพราะวะ อะไรแบบนี้นะดินแดนที่จะเลือกเนี่ย เป็นดินแดนอาร์กติกเว้ย แล้วชื่อเนี่ย ช่วงนี้กำลังติดไคจู8อยู่เลย ขอตั้งชื่อว่าไคจูแล้วกัน ทำไมที่ดินเรามันดูว่างๆแปลกๆนะ ไม่มีต้นไม้สักต้นเลย ถามจริง ไม่นานนักผมก็ดำเนินการก่อสร้างถนนพระราม8เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เร็วกว่าพระราม8ซะอีก นี่คือหน้าตาของเครื่องเล่นชิ้นแรกของผม ม้าหมุน ไอ้ตรงลูกศรชี้เนี่ย มันก็บอกว่าความน่าสนใจของม้าหมุนของเราเนี่ย มันน่าสนใจขนาดไหน ไหนๆก็เลือกดินแดนอาร์กติกละ เราก็ต้องทำให้มันเป็นดินแดนอาร์กติกหน่อย ก็อย่างเช่นต้นสน ติดตั้งถังขยะเพื่อไม่ให้เกิดการทิ้งเรี่ยราด แล้วก็จ้างนักการภารโรงมา แต่เอาจริงประชาชนที่นี่โคตรมีวินัยเลย คือเห็นถังขยะแล้วทิ้งที่นั่นเลย ไม่ทิ้งเรี่ยราด ผมก็ได้เพิ่มห้องน้ำและโซนการค้าขาย เพราะมันจะเพิ่ม rate สวนสนุกของเรา แล้วก็ยังเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเราเว้ย ในเมื่อเรามีเงินเยอะเนี่ย เราก็ต้องสร้างเครื่องเล่นชิ้นใหม่ อย่างเช่นเครื่องบิน แต่ทำไมดูไปดูมามันเหมือนไอ้เครื่องบินที่ลำมันมีชื่อว่าสตุกก้าจังเลยฟะ ถึงลำมันจะไม่เหมือนอะแต่เสียงแม่งโคตรใช่อะตอนมันดิ่งอะ พอเล่นไปเล่นมาเนี่ย เราก็รู้ว่าพนักงานของเราอ่ะมันก็เหนื่อยเหนื่อยโคตรๆเลย ไอเราก็ดันลืมสร้างที่พักสตาฟไปเลย โธ่น่าสงสารว่ะ ตกแต่งให้เหมือนปราสาท อย่างน้อยมันก็เพิ่มความสวยงามแล้วเนาะ อย่ามาบ่นเรื่องการตกแต่งผมเลย และตอนเนี้ยวิกฤตมันก็มาถึงจริงๆแล้ว ก็คือเงินมันติดลบ เงินแบบไม่มีซื้ออะไรเลย ยืมก็ไม่ได้ ไอเราก็ยืมเงินไปซะหมดสต็อกเลย ชิบหายละ พนักงานบางคนของผมเนี่ย มันก็ทำงานหนักเกิน และผมก็จำเป็นต้องกำจัด cash flow ออกไปก่อน เป็นจุดๆที่ ผมลำบากที่สุดแล้วตอนนี้ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ทั้งเครื่องเล่นพัง ทั้งพนักงานลาออก ทั้งเงินที่มันไม่เข้าเลย แย่ชะมัด แต่มันก็เป็นเกมแล้ววะ เราไม่ได้เหนื่อยอะไรนี่ ผมจึงต้องสรรหาวิธีการหาเงินให้ได้เลย อย่างเช่น เพิ่มราคาตั๋วที่ต้องเข้า เพิ่มราคาเครื่องเล่น เพิ่มราคาสินค้าและอาหาร ลดรายจ่ายทุกอย่าง สถานการณ์ทางการเงินก็ย่ำแย่มากๆเลยตอนนี้ เงินมันก็ค่อยๆทยอยทยอยติดลบมันไปเรื่อยๆ ตายละชีวิตนี้ ผมได้โบนัสโควต้าในการกู้ยืมเงิน เราก็เอาเงินเนี่ยมาสร้างหารายได้เพิ่มเลย อย่างเช่นการตั้งร้านอาหาร เพราะว่าคนมันแออัดมาก ดูสิซ้ายมือเราอะ คนมันยังแน่นเลย แสดงว่าคนเราต้องการอาหารอย่างแน่นอน ก่อนที่เงินเราจะหมดไป เราก็ต้องสร้างสิ่งที่มันสร้างรายได้ได้ อย่างเช่นม้าหมุนของเรา นี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย ผมสร้างไว้3ที่จริงๆเลย แต่สวนสนุกของเราเนี่ยมันก็จะมีแต่ของเล่นง่ายๆ3อย่างเลย มันก็ไม่เร้าใจอะสิ วัยรุ่นมันก็ไม่ชอบมา ผมก็สร้างไอ้เจ้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ที่มันแกว่ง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 
Never looked good. From the start, you could see it had the potential to hurt human lives.
เนี่ย ในใจเนี้ย ในใจอยากให้เล่นแบบเนี้ย
The ride consisted in having people crawl into a medieval-style catapult to later be launched at 60 miles per hour through the air before finally coming to a full stop by landing on a net.
เนี่ย ปิ้ว <laughs> เนี่ยอ ยากไปแบบเนี้ยอยาก ให้มันเป็นแบบเนี้ยโยนไปเลย อ่ะแต่มันทำไม่ ได้ไง จนแล้วจนรอดก็หาชื่อเครื่องเล่นนี้ไม่เจอ แต่ไปเจอไอ้เครื่องเล่นบ้านนั่น ดำเนินการตกแต่ง อยากให้คนมันมาเล่นเยอะๆ เพราะไอ้เครื่องเล่นเนี่ยทำเงินได้โคตรดีเลย ตอนนี้ผมก็รอดพ้นจากวิกฤตเงินหายละ โอ้ยรอดพ้นจากวิกฤตสักที นี่สินะผลของการพยายามสู้นะ โอเค เราวิจัยถึงได้เครื่องเล่นใหม่ แต่เครื่องเล่นเนี้ยมันดูเหมือนไอ้ที่นักบินนาซามันซ้อมๆกันที่มันหมุนแลกต้าแรงจีอ่ะ เหมือนกันนะมั้งเอ้ยถ้าเราเอานักบินนาซามาฝึกไอ้เนี่ย มันสามารถฝึกได้เปล่าวะ ไม่น่าได้อะโดนลมตีหน้าก่อน <laughs> ตอนนี้ได้ของเล่นใหม่ก็คือโรงแรม เอ้ย เราสามารถเป็นเจ้าสัวโรงแรมได้แล้วเหรอวะ โคตรเจ๋ง โรงแรมมันก็มีอยู่3ห้องนั่นแหละ แต่3ห้องที่โคตรสูงเลย สูงกว่าไอ้เครื่องเล่นสีเขียวอีกอะ สร้างตึกใหม่ สูงกว่าตึกใบโยกอีก8ชั้น <laughs> มันไม่ตกเลยเหรอวะ เชี่ย โคตรสูง ผมไปยืมเงินเพื่อที่จะสร้างไฮไลท์หลักของเกมนี้ก็คือ roller coaster เฮ้ย ดิ่ง 90 องศา สมบูรณ์แบบ เอ้ย ต้องแก้ตรงไหนวะ เอ้า รถไฟไม่ติด รถไฟไม่เดิน เอ้า ไอ้เหี้ย เหี้ย คุณลืมกดซื้อเหรอวะ ตอนนี้ปัญหามันมีอยู่2อย่างก็คือคนมันเล่นมันกลัวเกินไปกับแรงจีที่มันมีมากเกินไป โอ้ แก้อย่างยาวเลย ยิ่งกว่าโปรเจกต์จบ final อีก และไอการเงินของเราเนี่ย มันก็แบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นจนแบบ โอ้ เจ้าหนี้คือ วันแรกเราขอยืมเงินมาสัก100แล้ว1 ชั่วโมงต่อมาเราเอาคืนมัน100 บาท แล้วเราก็1 ชั่วโมงต่อมาไปยืมเงินมันอีกคือทำงานกันว้าวุ่นมันขึ้นลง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 จริงๆอ่ะ ไอเราก็แก้แบบไปยาวๆเลยแหละกว่าจะทำสำเร็จ เฮ้อ ต้องหาจุดว่าอะไรมันผิดพลาดอะไรตรงไหนดูดีตัวเนี้ยมันยังเร็วเกินไป โถ่เอ้ย นี่ก็แก้แบบมาแบบโห2 ชั่วโมงแล้วนะ ในที่สุดเราก็ผ่านการทดสอบสักทีเดี๋ยวแล้วเปิดเล่น โอ้ยกูเครียดมา นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆของผมนะ ผมก็ทยอยทำเรื่อยๆ เพราะว่าไอเกมเนี่ยปัญหามันก็มีอยู่เยอะอยู่ก็คือ ตอนที่ผมอัดเนี่ยเกมนี้แม่งโคตรแหลกเลยเว้ย ถึงแม้ผมจะอัดเป็น 720p อ่ะ แต่คอมผมก็แบบกระหลงโป้งเลยอ่ะกกกากากเลยอ่ะ ซึ่งผมก็อาจจะยาวไม่ได้ ผมก็ต้องทยอยลบทยอยอัดทยอยลบทยอยอัดไปอย่างเงี้ย ไอเกม Stardew เนี่ยผมก็ทำมันปีที่2อยู่ แต่ผมก็อัดไว้ ซึ่งคอมผมอ่ะมันก็ใกล้จะเต็มละเหลืออีก100กว่าจิกเองไอ้100กว่าจิกเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดละ เอาจริง ถือว่าผมมาเปิด POV มาเล่นเครื่องเล่นสวนสนุกที่ผมสร้างไว้แล้วกัน อย่างน้อยก็ขอให้คลิปมันดูยาวขึ้นนิดนึงแล้ววะ ถึงคลิปผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็นั่นแหละวัยรุ่นหัดทำคลิป ถ้ามีอะไรอยากติก็คอมเมนต์ผมมาได้เลยนะ หรืออยากจะมีอะไรพูดคุยก็พูดคุยผมมาได้เลย ผมพร้อมรับฟังอยู่เสมอ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเป็น part ที่2ละกันนะครับ